สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาคุยกันเรื่อง undertone สีผิวนะคะ ว่าเรามีสีผิวแบบไหนใส่เสื้อโทนไหนแล้วมันจะขึ้นกับสีผิวเรานะคะ ส่วนใหญ่นะคะ คนไทยเนี่ย undertone คนไทยเนี่ยก็จะมีแค่ neutral tone นะคะกับ warm tone ส่วนใหญ่ถ้าเป็น cool tone เนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งยุโรปมากกว่าที่จะเป็นสีผิวติดอมชมพูหรือแม้กระทั่งจะเป็นแบบคนเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบโทนที่ออก cool tone นะคะ คือผิวเขาจะเป็นอมชมพูมากกว่า ก็หลายๆคนนะคะก็อาจจะทราบว่าเวลาเราวัดที่สีผิวเนี่ยเราก็จะดูกันตามที่เส้นเลือดใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเป็น neutral เนี่ยสีผิวของเส้นเลือดใต้ผิวหนังอะค่ะก็จะเป็นสีเขียวกับสีน้ำเงินนะคะ ถ้าสีเขียวน้อยกว่าสีน้ำเงินเนี่ยก็แสดงว่าเป็น neutral นะคะ ก็คือจะเป็นโทนที่จะออกแบบใส่สีพวกสีเงินจะขึ้นสำหรับพวกที่เป็นผิวที่ neutral นะคะ ส่วนถ้าคนที่เป็น warm tone นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเขียวหรือสีเขียวขี้ม้าอย่างเงี้ย อย่างเราเนี่ย เส้นเลือดเนี่ยค่ะ มันออกเป็นสีเขียวใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่จะออกเป็นสีเขียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอ่ะจะเป็นคนที่อยู่ในประเภทพวก warm tone นะคะ จะใส่เฉดพวกสีทองเนี่ยก็คือจะขับสีผิวมากเดี๋ยวลองมาให้ดูนะคะ อย่างอ่ะถ้าเป็นเสื้อสีเงินนะคะ คนที่เป็นผิว neutral เนี่ยเวลาใส่เสื้อสีเงินอย่างเงี้ย สีเงินอ่ะก็คือจะขึ้นหน้าก็จะดูสว่างขึ้นนะคะ ถ้าเทียบกับสีเงินอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็น warm tone อย่างเราคือ warm tone ใช่ไหมคะ ถ้าเราใส่สีทอง มันก็หน้าเราก็จะสว่างขึ้นหนึ่งระดับเห็นไหม ถ้าใส่สีทองก็คือหน้าสว่างกว่า จะเป็นแบบผิวจะเหมาะกับสีทองมากกว่าสีเงิน นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่เครื่องประดับหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ย เราจะเลือกเครื่องประดับที่เป็นสีทองมากกว่าสีเงิน เพราะมันจะช่วยขับให้ผิวเราอะดู glow ขึ้น แล้วก็ดูฉ่ำขึ้น เทียบเทียบกับสีเงินกับผิวเราอย่างเงี้ย มันก็จะดู จะไม่ค่อยขับสีใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นพวกสีทองอย่างเงี้ย มันจะขับผิวให้เราขาวขึ้นจริงๆเราจะลองใส่เสื้อเปรียบเทียบให้นะคะ ก็คือตัวเนี้ยเป็นสีที่เงินเงิน แต่ไม่ใช่ว่าจะใส่ไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเราต้องเลือกสีเงินให้เข้ากับเรามากที่สุดนะคะ อย่างตัวเนี้ยก็จะเป็นสีครีมอมเงินนะคะ ประมาณนี้นะคะ ผิวมันก็จะไม่ได้ เรียกว่าตัวผิวเนี่ยมันก็จะไม่ได้ขับตัวสีอ่ะมันก็จะไม่ได้ขับผิวมากเท่าสีทองนี้นะคะ เราเปลี่ยนมาเป็นเสื้อสีทองเอ่อสีทองเนี่ยก็จะขับผิวเราให้มันดูนวลขึ้น ขับหน้าเราให้มันดูไบรท์ขึ้นด้วยเห็นไหมคะ ก็จะเป็นกันคนละอย่างก็คือถ้าเกิดเราใส่เป็นชุดสีทองเนี่ยตาม undertone ผิวเราเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้ผิวเราอะดูกระจ่างขึ้น หน้าก็ดูไบรท์ขึ้นหนึ่งระดับ ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ ลองไปเลือกเสื้อผ้าตาม undertone ดูนะคะ จริงๆอ่ะตัว undertone ที่เป็น neutral มันใส่ได้ทุกสีเลย แต่ว่าถ้าเป็นตัว warm tone อย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะเลือกต้องเลือกสีใส่นิดนึง อาจจะเป็นแบบสีเขียวสีเหลืองสีส้มอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังใส่ได้นะคะ แต่ว่าแค่เลือกระดับสีให้มันใกล้เคียงกับตัวสีผิวเราให้มันใกล้เคียงที่สุด ว่าผิวเราอ่ะสามารถที่จะ match กับสีอะไรได้บ้างนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือถ้าเป็นผิวคนไทยอ่ะ น่าจะเป็น warm tone ซะส่วนใหญ่ เพราะว่า undertone เราจะติดเหลือง เพราะฉะนั้นที่เวลาถ้าเราเลือกสีอย่างเช่นสีรองพื้นอย่างเงี้ย ก็จะต้องเป็น undertone เหลือง จะไม่ใช่แบบติด undertone ชมพูเลย เพราะว่าหน้ามันจะลอยมาก นะคะ ก็ลองไปเลือกดูกันนะคะ